ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา
มีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายวิทยาเจริญผล รองผู้กำกับ ลูกเสือ รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคน่านในนามคณะกรรมการ พัฒนากิจการลูกเสือเนตรนารีศาสตร์วิสามัญศึกษา จังหวัดน่าน ประกอบด้วยลูกเสือบุคลากรทางการลูกเสือ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มา ร่วมแสดงความจงรักภักดีและถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นพระสงฆ์นิกรที่ดี และเป็นพลังแห่งพลังแห่งแผ่นดิน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ ในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจงรักภักดี ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีพระรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลตลอดทั้งพระสยามเทวาธิราชโปรดอภิบาลและบันดลบันดาลให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญพร้อมสิริ พร้อมสิริสวัสดิ์พัฒนามงคลพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมเราพระสงฆ์นิกรตลอดกาลนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระ บุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยและไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยและไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระ บุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยและไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ